ละครชีวิตรัก ชีวิตปลอมๆตอนที่1แก้วใจ หญิงสาวสวย ไฮโซ แต่งตัวดี เป็นที่อิจฉาของคนทั้งมหาวิทยาลัย กระเป๋าแบรนด์เนม รถหรู สร้อยคอ เครื่องประดับ ล้วนแต่เป็นของแพงๆทั้งนั้น สวัสดีจ้ะเมเปิ้ล วันนี้หน้าตาสวยสดใสนะจ๊ะ เมื่อคืนนอนหลับฝันดีเหรอ บ้า ไม่ได้สดใสอะไรหรอกแก้วก็ ฉันน่ะสวยไม่ได้ครึ่งของแก้วหรอก แหมทำเป็นทัก ใครว่า หน้าตาฉันน่ะธรรมดาจะตายไป ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นหรอก แค่รู้จักแต่งหน้าเฉยๆ ล้างหน้าออกก็เหมือนใครต่อใครนั่นแหละจ้า ไม่ได้สวยเลิศเลอ perfect อะไรหรอก เธอนี่ถ่อมตัวจังเลยนะ แก้วใจ แหม ถ้าฉันสวยขนาดเธอ ฉันจะยิ้มอวดคนไปทั่วมหาวิทยาลัยเลยละจ้ะ จ้า ไปก่อนนะ วันนี้อยากกินอะไรก็เลือกเลยนะ ให้แม่ค้ามาเก็บเงินที่ฉัน ฉันเลี้ยงเอง โอ๊ย สวยแล้วยังใจดี แก้วว่า โหย อยากมีเพื่อนแบบเธอสัก100 คน แน่นอนจ้ะ ไปแล้วนะ มีธุระน่ะ ใจดีจังเลยนะเธอ ทั้งสวยแล้วก็รวย อิจฉาชีวิตดีๆของแก้วใจจังเลยอะ ไม่เห็นจะมีอะไรน่าอิจฉาเลย เราไม่รวยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ใช่หรอเมเปิ้ล ไม่ได้เดือดร้อน แต่ฉันอยากสวยอยากรวยเหมือนแก้วใจนี่นา ไม่รู้ว่าชาติก่อนยายแก้วใจทำบุญด้วยอะไร ถึงได้เกิดมาทั้งสวยทั้งรวยแบบเนี้ย ปิ่นปักมองตามแต่เธอไม่คิดแบบนั้น สำหรับเธอ สวยไม่สวย รวยไม่รวยก็ไม่สำคัญ ขอแค่ทุกวันมีความสุขเท่านั้นก็พอ ทางด้านแก้วใจหลังขับรถหรูออกจากมหาวิทยาลัย เธอก็เอารถมาคืนร้านเช่า เจ๊อะแค่ค้างค่าเช่าแค่นี้ โทรทวงยิกยิกเลยนะจ๊ะ ทำเหมือนไม่เคยค้าไม่เคยขายกันไปได้ แน่สิยะ เกิดมาตั้ง2 วันแล้ว คืนมาด้วย ค่าเช่าวันละ1,000 3 วันก็ 3,000 บาท ทีหลังอ่ะลดให้หน่อยสิเจ๊ วันละตั้ง1,000 วันละ800ไม่ได้หรือไง ก็เลือกเอาลดราคาหลักแสนสิยะ หล่อนน่ะเลือกลดราคาหลักตั้งหลายล้าน จะให้ฉันคิดวันละ700-800ได้ยังไง นี่คนกันเองหรอกนะ เห็นว่าใช้บริการกันมาหลายปี ไม่หลักล้าน แล้วมันจะดูเหมือนคนรวยหรือไงเจ๊ ถ้าฉันขี่รถญี่ปุ่นกระจอกกระจอก ใครเขาจะนับหน้าถือตา ก็แล้วจะให้คนมองว่ารวยทำไมวะ ฮะนางแก้ว ก็เพราะว่าคนรวยมันมีแต่คนมอง ส่วนคนจนก็โดนมองเมิน ฉันจะต้องเป็นคนรวยจริงๆให้ได้สักวันหนึ่ง เจ๊คอยดูก็แล้วกัน หน้าตาสวยๆอย่างแก หาผัวรวยๆสิ ไม่ต้องไปหลอกใครเขา มีคนมาชอบฉันเยอะแยะไม่ต้องห่วงหรอก แต่ว่ายังรวยไม่พอ เลือกมากๆ ระวังได้กุลีมาเป็นผัวนะนางแก้ว ปากเหรอเจ๊ เดี๋ยวฉันก็ไม่ไปใช้บริการรถเจ๊เลยเนี่ย ไปละ เอามาได้แล้วจ้ะ ค่ากระเป๋า เช่าวันละ500 อาทิตย์หนึ่ง 3,500 เอาใบใหม่มาหน่อย ใบเนี้ยสะพายไปมหาวิทยาลัยหลายทีจนเพื่อนจำได้หมดละ โอเค จัดให้ มีชาแนลมาใหม่ แต่ว่าใบเนี้ยมันหลายหมื่นนะ จะคิด500ไม่ได้หรอก ใบเนี้ยฉันคิด700แต่ว่ามันมีของก๊อปนะ คล้ายๆกัน เอาไหมล่ะ อันเนี้ยคิด200พอ โอ๊ย เอาของแท้สิ ระดับแก้วใจ จะให้สะพายของก๊อปไปได้ยังไง เดี๋ยวนี้คนเขาไม่โง่ มีตำหนินิดหน่อยก็ดูออกแล้วว่าของปลอม ขนาดเงินจะซื้อข้าวยังไม่มี ถามจริงๆเถอะแก้วใจ แกเอาเงินจากไหนมาเช่าทั้งรถทั้งกระเป๋าวะฮะ สงสัยจริงๆ เรื่องของฉันมะ ฉันมีเงินมาจ่ายพี่ก็พอละ พูดมาก แก้วใจรู้จักใช้ความสวย ความรวยของตัวเองให้เป็นประโยชน์ พอบอกว่าเป็นคนรวย ใครๆก็เชื่อถือและเกรงใจ กระเป๋าใบเนี้ย เราสะพายบ่อยๆ เธอเห็นใช่ไหมมิง ใช่จ้ะ เห็น ใบเนี้ย ฉันเห็นเธอสะพายมาบ่อยๆ แต่ก็ยังสวยอยู่นะ สวยแน่ล่ะ ฉันขายให้ถูกๆเลยนะ เบื่อมาก ฉันไม่ค่อยใช้อะไรซ้ำๆอ่ะ พอสะพายไปสักเดือนก็เบื่อละ เอาไป30,000พอ จริงๆ ใบเนี้ยฉันซื้อมาเป็นแสนเลยนะ ใช้แค่ 3-4 วันเอง จริงเหรอ ให้ฉันราคา30,000เหรอ จริงสิ ของแท้แน่นอน เอาไปพิสูจน์ที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรหรอก สวยๆรวยๆอย่างแก้วอ่ะ ไม่ขายของปลอมแน่ เดี๋ยวเราโอนตังให้นะ 30,000ใช่ไหม ใช่จ้า 30,000 เมื่อใครๆก็เชื่อ หญิงสาวจึงขายของปลอมมาโดยตลอด แต่บอกว่าเป็นของแท้ ไม่เคยมีใครเอาไปตรวจสอบ ไม่เคยมีใครคิดจะสงสัย เพราะก็เห็นอยู่แล้วว่าแก้วใจรวยแค่ไหน หญิงสาวยังคงสวยเฉิดฉาย มองหาผู้ชายรวยๆต่อไป ในขณะที่ปิ่นปักมีชีวิตอยู่ในสลัม หญิงสาวขี่จักรยานส่งหนังสือพิมพ์ แล้วมาเจอแก้วใจออกจากบ้านหลังเล็กๆหลังนึงก็แปลกใจมาก เอ๊ะ แก้วนี่ มาทำอะไรที่นี่ หนูมาส่งหนังสือพิมพ์เหรอ ค่ะป้า พอดีเหมือนเจอเพื่อนนะคะ ก็เลยยืนมอง เป็นเพื่อนอีแก้วเหรอ คุณป้ารู้จักแก้วด้วยเหรอคะ รู้จักสิ ก็นี่บ้านมัน บ้านแก้ว หลังนี้เหรอคะ ถ้างั้นสงสัยจะคนละแก้วแล้วล่ะค่ะ อีแก้ว ลูกอีสี ขายข้าวแกง ไม่รู้คนเดียวกันไหมนะ แต่อีนี่มันสวย บางวันก็ขับรถหรู กระเป๋าแบรนด์เนม แต่ไม่มีอะไรจะกิน ปิ่นปักฟังแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อ และมั่นใจว่าน่าจะเป็นคนละแก้วกัน ปิ่นมาส่งหนังสือพิมพ์ทุกวัน แล้ววันหนึ่งก็ได้เจอกับแก้วใจจริงๆ แก้ว แก้วจริงๆด้วย ปิ่น มาทำอะไรแถวนี้จ๊ะ ฉันมาเยี่ยมคนใช้อ่ะ คนใช้ที่บ้านไม่ค่อยสบาย หรอ ว่าแล้วเชียว วันก่อน ปิ่นก็เห็นแก้ว แต่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เราเองล่ะ เรามาแถวนี้หลายวันละ คนใช้ของเราป่วยอ่ะ คนนั้นเหรอที่เดินออกมา สวัสดีค่ะคุณป้า แม่ของแก้วเดินออกมา แม่เสียใจที่แก้วแนะนำเพื่อนว่าตัวเองเป็นคนใช้ คนนี้ใช่ไหมจ๊ะ คนรับใช้บ้านแก้ว แก้วบอกเพื่อนไปแบบนั้นเหรอ คุณป้าเป็นคนรับใช้บ้านของแก้วเหรอคะ ใช่จ้ะ ป้าไม่สบาย คุณแก้วเขาก็เลยมาเยี่ยม หายไวๆนะคะ ถ้างั้นหนูกลับก่อนไม่กวนละ ไปนะแก้ว แล้วเจอกัน แก้วใจว่าแล้วก็หันมามองแม่แล้วถอนหายใจ ขอบคุณนะแม่ที่ช่วยแก้วเอาไว้ ไม่งั้นแก้วก็คงแย่ เมื่อไหร่แกจะยอมรับสักทีว่าเราเป็นคนจน ยอมรับว่าเราจนเหรอแม่ ไม่มีทาง แก้วไม่มีทางยอมจน แม่คอยดูก็แล้วกัน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของชีวิตปลอมๆ แค่ตอนแรกก็สนุกแล้วนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ